อ้าวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
ตั้งถูกเอาไปเลยตั้ง เลยเลยเลย
เอา เอา อันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ตรงอันนี้ไม่ตรงอันนี้ไม่ตรง
ได้อยู่ได้อยู่จ้ะ
ได้กี่บาทล่ะ
โอ้โห
คือหมานแท้
ไป ไปไปไป
เอาเอาโค้งตั้งเลยตั้งก่อน ตั้งตั้งมาแล้วนี่อันนี้อันนี้อันนี้ได้แล้ว
เออได้แล้ว
พี่มนต์ตั้งพี่มนต์
ไปไป
มีเส้นมีเส้นมีเส้น เอา ไปไปเลยไปไปไป
คนได้ได้เรื่อยๆแล้วแต่ดวง
เอาเอาเอา ไม่ได้
ไม่ได้
ไปไปไป
เอาเอาเอาขวดลงเอาขวดลง ไม่เอาสีแดงลงเอาสี
โอ้โอ้นี่โอ้
โอ้ถ่ายใหม่ปะดิ
ไม่ได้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 
ตัดตัดได้มั้งเมื่อกี้เนี่ย
เอา ปุ๊บ
เอ้ยไม่โดน
ไม่ได้
ได้เออ
ไม่ได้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  จึงไม่ได้ไม่ได้ ไปหมานู่นมาดิ
กลางตะกว
<laughs>
สีแดงนี่กว่า มันมีแล้วมันได้แล้ว ได้แล้ว
ตั้งพี่ตั้งพี่ บ่ได้บ่ได้เด้อจ้า
ไม่ของเขา ไม่ของเขา
เจ๋ง
นี่ของคอยของคอยรอบนี้ เอามังนี่
บ่ได้
เอานั่นแหละคือบอกเงินมาใช้ยายคนเห็น
ไม่ถูก
ไม่ไม่ถูกไม่ถูก เออจะมีจะมีผู้เดียวบ้าน
ได้แล้ว
ไม่ได้จริงเอาไอ้พี่ยูเขามา
จะได้ผ่านรอบแล้วเนาะ
ว่าดู
ได้ได้บาท
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันยากนะ
เร็ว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  ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เจ๊พี่คือดวงดีเหรอวะ
อ่ะ
เฮ้ยโอ้ย ได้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 ของแท้ของแท้ของแท้
เอาอีกเอาอีก
ไอ้ยังบอกว่าอยู่ทางซ้ายนะทางขวา
อ้า
ไปเรื่อยๆก็ได้ไปเรื่อยๆ โดนัทจำได้ด้วยนี่ โดนัทจำได้ด้วยนี่
ไม่ได้อ๋อ เอาเดี๋ยวสามเดี๋ยวสามเดี๋ยวสามแบ่งพันแบ่งพันเดี๋ยวสาม
อ่า ยี่สิบ
โอ้ได้หมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยจบแล้วเนี่ย
โอ้ยว่าไอ้ป้าจับจุด
เดี๋ยวยังต้องหันไหน
ป้าจับจุดว่าได้บ่บางนึง
จับจุดได้อยู่เคยเล่นอยู่
หืมหืม ไม่ได้
ลูกเปียกมาเมื่อทวันลูกเปียก
ง่ายจะเล่นเหมาเลย
เจ้าของบ้านมา เอาอีกยายอีกรอบนึง
พี่พี่พี่ขวดเจ็บขวดอ่าชุดสุดท้ายขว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 ดสุดท้าย
Oh my god.
อ่าโชคดีของยายพี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย